คิดอะไรอยู่อ่ะวันดี
ก็เรื่องนั้นแหละ ครูเลดี้เป็นปอบจริงดิ มันเป็นไปได้เหรอ
นั่นดิ ปอบต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ต้องไม่กล้าสู้หน้าคนไม่ใช่หรอ
เออ จริง
อืมแต่ผอ.ก็มั่นใจว่าครูเลดี้เป็นปอบแน่ๆ
ชักงงละ ตกลงเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่
ถ้าพวกเธออยากรู้ความจริง
เฮ้ย
ก็ช่วยครูพิสูจน์สิ
พิสูจน์
ใช่
ไม่รู้ว่าพี่เพ็ญศรีจะเรียกคุยเรื่องอะไรนะครับปกติพี่เพ็ญศรีจะเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็ไม่งมงายอะไรง่ายๆอืมแต่ไม่รู้ไปตาฝาดที่ท่าไหนถึงเห็นคุณเป็นปอบได้อะ
ฉันได้ยินมาว่าก่อนที่ฉันจะมาเนี่ยมีไก่ในโรงเรือนตาย ก็คงจะโยงเป็นตุเป็นตะนั่นแหละค่ะ
นั่นน่ะสิครับ ปอบที่ไหนจะมาเป็นคุณครูได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่
นี่พี่
เด็กๆลุยมาให้แน่นลูกมาให้แน่น
ทำอะไรอ่ะ
หยดอะไร
แล้วหมุนหมุนเลย
หมุนลูก
ทำอะไรกันน่ะ
หยดดิอาดูทุรนทุราย
ทำอะไรอ่ะพี่
อย่าพูดฟังพี่หมุนเลยลูกหมุนหมุนนี่ดีลูกดีวางแล้วมาหลังครูดีลูกดี ร้อนเลยเป็นไงล่ะทุรนทุรายใช่ไหมเป็นไงล่ะ ร้อนเลยลูก
เออ ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะคะครูชิลเกิน
อ้าว
มัดจะเป็นมัมมี่เลยนะคะ สาแก่ใจยังคะ
เออ ไม่ร้อนเหรอ
รีบแก้มัดให้ครูเลดี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเออ เดี๋ยวก่อน ถอยมาเลย ฝากก่อนลูก นี่เป็นโอ๊ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสั่นแล้วสั่นแล้วลูกเขาสั่นแล้วสั่นแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พิมพ์นิยม เนื้อดี คุณพี่ถ้าคุณพี่จะปล่อยอย่าบอกน้องก่อนนะน้องเล่นอยู่
ปอบเล่นพระเหรอ
ถ้าผีไม่กลัวพระก็แสดงว่าไม่ใช่ผีนะครับผอ.
ก็ใช่นะสิ ครูเลดี้ไม่ใช่ปอบรีบแก้มัดให้ครูเลดี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
เออค่ะค่ะ
เออ โอ๊ย เอาไปลูกเอา นี่นี่นี่ เอาไป
ค่ะขอโทษนะคะครู
ขอโทษครับ
ผอ.ชวนพวกหนูมาพิสูจน์ว่าครูเป็นปอบหรือเปล่าอะค่ะ
และตอนนี้รู้ความจริงหรือยังล่ะ ฮะ
รู้แล้วครับ
ไม่จริง ฉันเห็นเธอกินไก่สดๆเธอเป็นปอบ
ผอ.คะผอ.ต้องมีหลักฐานมายืนยันนะคะถ้าไม่อย่างนั้นก็ถือว่าเลดี้เนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์
ใช่ครับพี่หลักฐานก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าพี่เข้าใจผิดไปเอง
ฉันจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ว่าเธอเป็นปอบฉันสาบานว่าฉันจะทำทุกวิถีทางให้เธอไปจากโรงเรียนของฉัน
ยินดีค่ะ แต่คงไม่มีวันนั้น
อย่ามั่นใจไป ฉันจัดชุดใหญ่แน่ เธอเป็นปอบ พระก็ไม่กลัว สายศีลก็ไม่กลัว ก็ต้องเจอผ้ายันนี่แหละ ถ้าเธอเข้ามาในโรงเรียนนี้ไม่ได้นะเลดี้ แสดงว่าเธอไม่ใช่คน ฉันจะกระชากหน้ากากเธอออกมาเองใหญ่เลดี้
คงจะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องชายของผอ.เป็นคนเดียวที่จะถอนคำสาปให้ฉันได้ ถ้าฉันทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ฉันก็ไม่ไปไหนทั้งนั้น
ฉันต้องหาทางพิสูจน์ให้ได้ว่าเลดี้เป็นปอบฉันแอบติดผ้ายันทั่วโรงเรียนทั่วอาคารเรียนละ
จะทำอะไรของพี่อีกเนี่ย
คนที่เป็นปอบอะนะบอยจะหิวโหยตลอดเวลาอดทนไม่ไหวหรอกกับกลิ่นคาวเลือด
ทุกวันพระเธอจะต้องระวังตัวให้ดีเธอจะกลายร่างเป็นปอบที่ดุร้ายคุมสติไม่อยู่
กูเจอปอบ
เคยตั้ง